สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถ เอส ยู วี Premium มานำเสนอหนึ่งคันสำหรับคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าลุยได้หรูได้ในคันเดียวกันในเรื่องสมรรถนะของเขาก็ไม่เป็นรองใครค่ะ กับคันนี้ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ ปี สองพันสิบ นั่นเองค่ะ อย่างที่ใครๆก็รู้นะคะว่า Lexus เขาขึ้นชื่อในเรื่องของความอึดถึกทนนะคะ โครงสร้างที่แข็งแกร่งในเรื่องการดีไซน์ก็สวยงามไม่เป็นรองใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบอดี้รอบๆคันกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เริ่มจากไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ซีนอนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยโครเมียมสีเงินเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ดีไซน์ก็ใหญ่ยาว โครงสร้างแข็งแรงทนทานเช่นกันนะคะ ตัวบอดี้ของเขามาด้วยทรง เอส ยู วี ที่นั่งได้ถึง ห้า ที่นั่งกันเลย ด้านล่างนะคะ เป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด ค่ะ ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าตัดกับขอบประตู แล้วก็ตรงมือจับนะคะ เป็นโครเมียมสีเงิน และริ้วรอยรอบคันคันนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลมาเป็นอย่างดี ริ้วรอยรอบคันน้อยมากๆค่ะ มาด้วยสีขาวที่เป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดด้วยค่ะ ด้านหลังก็ใหญ่อลังการสวยงามไม่น้อยไปกว่าด้านหน้าและด้านข้างเลยนะคะ การดีไซน์ด้านบนจะมีสปอยเลอร์มาให้ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนสปอยเลอร์นี้เลยค่ะ ถัดกันมาตรงกลางตรงนี้นะคะ ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ ด้านล่างมี parking sensor มาให้ทั้งหมดถึง สอง จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยนะคะ นี่นะคะ ภายในคือกว้างมากๆค่ะ สามารถวางสัมภาระได้เยอะมากเลย แล้วก็ภายในใหม่สะอาดนะคะ ดูโล่งโปร่งสบายค่ะ และถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ เบาะแถวที่สองก็ยังสามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และยังมีระบบ Hill Start Assist หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เอช เอส เอ เป็นระบบที่ช่วยในการออกตัวบนทางลาดชัน ถือว่าเป็นระบบที่สำคัญมากระบบหนึ่งในรถยนต์เลยก็ว่าได้ ซึ่งระบบนี้จะทำงานอัตโนมัติ โดยระบบจะหน่วงเวลาการจับของเบรกให้สามารถหยุดล้อได้ต่อไป แม้ผู้ขับขี่ไม่ได้ทำการเหยียบแป้นเบรกแล้วก็ตาม ระบบนี้เป็นระบบที่เอื้ออำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานเป็นอย่างมาก รับรองได้เลยว่าเดินทางได้อย่างปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเลยค่ะ ภายในนะคะต้องบอกเลยว่าถ้าใครได้มาเห็นคันจริงๆต้องชอบแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าคันนี้นะคะเขาได้ใส่ใจในเรื่องของการดีไซน์คือหรูหราคลาสสิกสุดๆเลยค่ะทั้งคันเขาจะตกแต่งด้วยลายไม้วอลนัทนะคะไม่ว่าจะเป็นแผงประตูด้านข้างคอนโซลกลางหัวเกียร์นะคะรวมไปถึงพวงมาลัยนี้ด้วยค่ะและในเรื่องของความสะดวกสบายเทคโนโลยีก็จัดมาให้เต็มนะคะอย่างเบาะของเขานะคะเป็นเบาะหนังสีเบจมีรูระบายอากาศมาให้แถมเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยค่ะไม่ว่าจะปรับเดินหน้าถอยหลังแบบนี้นะคะหรือว่าปรับเอนนอนค่ะก็ปรับให้ตามสรีระของเราได้เลยนะคะและที่สำคัญค่ะคันนี้ยังมีซันรูฟมาให้ด้วยเปิดรับสายลมแสงแดดทำให้ภายในห้องผู้โดยสารดูโล่งโปร่งสบายมากขึ้นอีกนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ตรงนี้ก็จะเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆได้นะคะ แล้วก็ปรับแรงลมปรับแรงแอร์ได้ ถัดกันมาในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ และถัดกันมาตรงนี้นะคะ ก็ยังมีไอเทมซ่อนอยู่นะคะ มีช่องวางแก้วน้ำมาให้อีก สอง ตำแหน่ง ถัดกันมาก็เป็นช่องเก็บของอีกเหมือนกันค่ะ เปิดออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ใช้ไปก็ปิด การใช้งานได้แบบนี้เลย ด้านหน้าก็มีมาให้อีกเช่นกันค่ะนี่ค่ะเป็นช่องเก็บอุปกรณ์หรือว่าเอกสารนะคะ ขนาดใหญ่ เก็บเอกสารสำคัญได้สบายๆเลย ด้านหน้าของเจี๊ยบนะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแถมปรับไฟฟ้าได้ด้วยตรงคอพวงมาลัยนี้นะคะ ไม่ว่าจะปรับขึ้นปรับลงแบบนี้นะคะ หรือว่าจะปรับ ขึ้นลงแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เข้ากับสรีระในการขับขี่ของเราขับได้ถนัดนะคะ และเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังก็สวยงามให้ความสะดวกสบายไม่น้อยไปกว่าด้านหน้านะคะ เบาะของเขาก็มาด้วยสีเบจเช่นกัน มีรูระบายอากาศมาให้ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีแถมนั่งได้สบายถึง สาม ที่นั่งกันเลยค่ะ แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนตรงกลางก็สามารถดึงออกมาได้เป็นที่เท้าแขนนะคะ และยังมีที่วางแก้วน้ำมาให้อีก สอง ตำแหน่งค่ะ แล้วห้องกว้างๆแบบนี้นะคะ ก็ยังมีความโล่งโปร่งสบายด้วยซันรูฟด้านบนที่มีมาให้นะคะ และที่สำคัญไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยค่ะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆ เหมาะมากๆเลยถ้าใครที่ชอบสายลุยนะคะ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือนอกเมืองก็ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่ง ห้ามพลาดกับคันนี้เลยนะคะ อย่ารอช้านะคะสำหรับท่านใดที่สนใจ สามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย